กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ เอาความคืบหน้าในส่วนของการประชุมบอร์ดธกสนะครับเนาะมื้อนี้แล้วก็ อ่าสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องการประชุมบอร์ดธกสเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านสสชัชวาลแพทยาไทย ที่ได้ เข้าสภาแล้วก็ติดตามทวงถามหลายๆด้านเลยมื้อนี้นะครับเนาะ อ่าที่เพิ่นได้ติดตามในส่วนของเงินไร่ละพัน จะมีการจ่ายยึกยักยึกยักอยู่บ่แล้วก็มีเกษตรกรชาวนา ที่ เพิ่นขอออกสิทธิ์ออกเสียงแหน่เพราะว่ามัน มันยึกยักหลายพี่น้องเงินไร่ละพันเนี่ย อ่ามาเบิ่งแฟ้มภาพกันซะก่อน ข้อมูลมาจากเพจคุณชัชวาลแพทยาไทยสสจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้แจ้งเข้ามาตอนหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือตอนหกโมงแลง ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ นะครับเนาะประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ เพิ่นบอกว่าด่วน ยี่สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมธกสอันนี้หมายถึงว่าบอร์ดธกสที่ประชุมกันมื้อนี้เด้อ นะ พ่อใหญ่กานต์มาขยายให้เบิ่ง ด่วน ยี่สิบแปด สิงหา หกแปด ที่ประชุมธกสมีข้อสรุปเนี่ยฟังข้อสรุปเพิ่นเด้อเพิ่นบอกว่าพร้อมจ่ายเงินให้ชาวนาพร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาททันที หากยกเลิกการลงทะเบียนในแอปทางรัฐ เนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลมีคำสั่งให้ยกเลิกเนาะครับเนาะยกเลิกการลงทะเบียนในแอปทางรัฐนะ ธกสก็พร้อมโอนให้ทันทีเลยจ่ายให้ทันทีเลยถึงมือเกษตรกรชาวนาปั๊บปั๊บเลย อันนี้ที่ธกสยืนยันมาแล้วกับประชุมบอร์ดมื้อนี้ น้องน้องผู้จัดการ เพิ่นได้แจ้งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มีอีก อีกท่านหนึ่งคุณอนุวัฒน์จัดให้พี่น้อง มาเบิ่งเพจของคุณอนุวัฒน์จัดให้ ยี่สิบแปดทับแปดหกแปดนี่เพิ่นว่า เงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน รัฐบาลอนุมัติธกสก็พร้อมจ่ายนี่แต่รัฐบาลดันมีแนวคิดให้ลงแอปทางรัฐ คำถามคือชาวนาจะมีโทรศัพท์ทุกครัวเรือนแล้วจะได้ใช้เงินเมื่อไหร่ ไอเดียนี้ ไว้ใช้รอบหน้าไหมครับท่านวสันต์พนวา เออในส่วนของคุณอนุวัฒน์จัดให้ที่เพิ่น ลงเพจมาเนาะครับเนาะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคือกันเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาคือกัน เนาะครับเนาะย้ำอีกอีกครั้งหนึ่งก็คือเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน รัฐบาลอนุมัติธกสก็พร้อมจ่าย แต่รัฐบาลดันมีแนวคิดให้ลงให้ชาวนาเนี่ยแหละลงแอปทางรัฐ คำถามคือชาวนา ทุกแต่ละบ้านจะมีโทรศัพท์ทุกครัวเรือนไหม แล้วจะได้ใช้เงินเมื่อไหร่ไอเดียนี้ไว้ใช้รอบหน้าดีไหมครับ